สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติม ศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่อง ยี่สิบสี่ ทู โฟร์ ยู ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ โดยโปรโมเตอร์คุณสมัยสกุลเมตตาพร้อมทีมงานกลุ่มพลังใหม่ก็ช่วยกันประกบคู่มวยไว้ล่าสุดตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองมาหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ ต่อให้เพชรนครเกียรติธงยศมาหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับ คู่ที่สองจักริดสอศักดิ์อุบลชนกับ ยอดฟ้าสิทธิ์วัดสะแก้วพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ คู่ที่สามคู่รองน้องคู่เอกพันลำสอสมหมายมาหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ ต่อให้ฉัตรเพชรเกียรติธงยศมาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับ ส่วนคู่เอกคู่ที่สี่ประจำวันนี้ครับแสงเทียนจิ๋วที่เด็ดเก้าเก้าเจอกับเพชรเมืองเดชจากติ๊กอุบลพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ครับ ก็เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพันธมิตรทั้งสี่คู่หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำ มวยพักยก พี เอ เค สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี เอ เค สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไวสนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เอ เค สองสี่ แอท พี เอ เค สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง แซมสันสิงห์บัลลังก์ทองมาหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ต่อให้เพชรนครเกียรติธงยศมาหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับ แซมสันสิงห์บัลลังก์ทองอายุสิบเก้าจากบุรีรัมย์ก็ซ้อมที่ เอ เค ห้าพยัคฆ์มวยไทยชลบุรีครับ ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบกิโลกรัมชกมาร้อยกว่าครั้งนะครับประเภทไฟเตอร์ได้ฝีมือได้เตะขาต่อยหมัดถนัดซ้ายเตะหนักต่อยแรงบูดุดันขยันออกอาวุธกระดูกดีเก๋าเกมศอกคม อยู่ในช่วงฟอร์มสดครับห้าไฟหลังนี่ชนะสี่แพ้หนึ่งครับ สามครั้งหลังก็มีแพ้น็อกยกห้าสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะที่ศึกเจ้ามวยไทย ชนะน็อกยกสองขุนแผนหนุ่ม จอเมืองศรีที่ศึกจิตเมืองนนท์ล่าสุดก็เอาชนะน็อกยกสี่เจ้าเสือใหญ่สิทธิสาธิตที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรนครเกียรติธงยศหรือว่าเพชรภูไทยผู้ใหญ่ไก่เรนู อายุ ยี่สิบเอ็ด จากนครราชสีมา ก็ซ้อมที่เกียรติธงยศนครพนมครับ ส่วนสูงนี่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ สี่สิบเก้า กิโลกรัม ชกมาประมาณ สี่สิบ ครั้ง เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกม อาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดูดันปอดใหญ่ปลายแรง หลังจากหายไปนานปี หกแปด นี่กลับมาแล้ว สาม ไฟต์ ก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับ สามครั้งหลังที่ว่าก็มีแพ้คะแนนฉลามทองซินมวยไทยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แพ้คะแนนรุกคาดสอสศิวัฒน์ที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดก็แพ้คะแนนเพชรแดงวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกแปด ก็พักไปอีกประมาณ สี่ เดือนครึ่งนะครับ ครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้ แดงแซมสันสิงห์บัลลังก์ทอง หรือว่าแซมสัน สิทธิ์จากกุ้งอายุ สิบเก้า เป็นรุ่นน้อง สอง ปี แต่ว่ากระดูกดีกว่า เพราะชกมาเยอะกว่า เจอแข็งๆมาเยอะกว่าครับ เสียเปรียบส่วนสูง แต่ว่าเวทปล่อยๆมากกว่า หนึ่ง โลครับ ส่วนน้ำเงินเพชรนครเกียรติธงยศรุ่นพี่ รุ่นพี่แต่กระดูกเป็นรองครับ ได้สูงได้ลอย แต่ว่าฟอร์มการชกยังอยู่ในช่วงขาลงอย่างที่บอกครับ ยังขาดความมั่นใจในตัวเองนะครับ มวยเข่าต้องลุ้นไปป่ายนะครับ ส่วนต้นๆผมมองว่าแซมสันเตะขาต่อยหมัด เหลี่ยมจัดจ้านน่าจะออกนำไปก่อน ไปปลายผมก็ยังมองว่าแซมสันจะอาศัยเหลี่ยมมวย ไอ คิว มวยที่ดีกว่า ชิงทำก่อนและป้องกันเข่าจะเบียดเอาชนะเพชรนครเกียรติธงยศได้ในที่สุดครับ คู่นี้ผมให้แดงแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองเป็นมวยรักมวยชอบระดับ สี่ ดาวครับ คู่ที่สองจักริดสอศักดิ์อุบล ชนกับคู่ปรับเก่ายอดฟ้าสิทธิ์วัดสระแก้ว พิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ครับ มาดูทางด้านมุมแดงครับจักริดสอศักดิ์อุบลในอายุ สิบเจ็ด ปีจากอุบลราชธานี ก็ซ้อมที่สอศักดิ์อุบลจังหวัดอุบลราชธานีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสาม กิโลกรัม ชกมาประมาณ สามสิบ กว่าไฟต์ ประเภทไฟเตอร์ เดินเปิดเกม เตะขาต่อยหมัดถนัดขวา เตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าลุย หัวจิตหัวใจใช้ได้ปลายมั่นคงครับ ห้าไฟหลังชนะ สาม แพ้ สอง สามครั้งหลังมีแพ้คะแนนยอดฟ้ามกชอ่างทอง คู่ชกวันนี้ที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แพ้คะแนนเพชรแม่ต้าน เทิงเพชรสีทองยิม ที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดชนะคะแนนเจ้าเสือใหญ่สิทธิสาธิตที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินก็เป็นยอดฟ้าศิษย์วัดสระแก้ว หรือว่ายอดฟ้าศิษย์อสมโพธนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด จากเชียงรายครับ ซ้อมที่โรงเรียนกีฬาอ่างทองครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสี่ ก็ชกมาประมาณ สี่สิบ กว่าไฟต์ประเภทฝีมือครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีเหลี่ยมเข่าเก๋าเกม ตั้งรับได้เดินเป็นครับ ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สองครับ สามครั้งหลังก็มีชนะน็อกยกสองเพชรเสรีต่อเยี่ยมสวนที่ศึกมวยไทยพลังใหม่แพ้น็อกยกสามฉลามขาวจิตเมืองนนท์ที่ศึกจิตเมืองนนท์ ล่าสุดเอาชนะน็อกยกห้า เพชรบัณฑิตชอชูวิทย์ที่ศึกจิตเมืองนนท์ครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้ทั้งคู่นี้เคยใช้บริการกันมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปี หกแปด ที่ผ่านมาในศึกมวยไทยพันธมิตรพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ รูปเกมต้นๆก็เป็นของจักริดสอศักดิ์อุบลครับเตะขาต่อยหมัดมีลุ้นก่อน ส่วนไปปลายยอดฟ้าปั่มรัดฟัดตีแซงเอาชนะได้ค่อนข้างจะขาดลอยท้ายๆครับ วันนี้มาเจอกันใหม่ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ก็เพิ่มจากเก่ามาสองปอนด์ครับ การเพิ่มน้ำหนัก ผมมองว่าเป็นผลดีกับยอดฟ้าเพราะว่าเวทปล่อยๆมากกว่าหนึ่งโลนั่นเองครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเท่ากัน รูปเกมก็ไม่น่าจะต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ ผมดูว่ายอดฟ้าศิษย์วัดสักแก้วครับจะอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมมวย อาวุธที่หลากหลายกว่านะครับจะเบียดเอาชนะรุ่นน้องจากกิจสอศักดิ์อุบลย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวงเล็บนะครับถ้าไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับ ก็แนะนำให้ดูราคาสิ่งแวดล้อมก่อนตัดสินใจด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ ครับเบื้องต้นนี้ผมให้น้ำเงินยอดฟ้าศิษย์วัดสระแก้วเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาวครับ ไปกันคู่ที่สามคู่รองน้องคู่เอกครับพันลำสอสมหมาย มาหนึ่งร้อยสิบสี่ต่อให้ฉัตรเพชรเกียรติธงยศมาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับ พันลำสอสมหมายหรือว่าเทพพิทักษ์พิทักษ์เมืองแคนอายุสามสิบเอ็ดจากขอนแก่นครับก็ซ้อมที่สอสมหมายบางกะปิครับ ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมชกมาร้อยกว่าครั้งประเภทเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงเก๋าเกมศอกคม ห้าไฟหลังชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งครับสามครั้งหลังนี่มีเสมอกับสลามชนโหนกบางทรายที่ศึกดาวรุ่งนอสงวนพงศ์ ชนะคะแนนเหินออโตอาวันที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนกล้าศึกสสมาคมที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินฉัตรเพชรเกียรติธงยศอายุยี่สิบเอ็ดจากนครราชสีมาก็ซ้อมที่เกียรติธงยศจังหวัดนครพนมครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม ชกมาประมาณสี่สิบเก้าครั้งนะครับตัวนี้ก็ประเภทไฟเตอร์ เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ แต่ว่า ฟอร์มการชกนี่ ยังอยู่ในช่วงขาลงครับ ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สามครับ สามข้างหลังมีแพ้คะแนนตะลุมพุกสอสัตศิวัฒน์ที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แพ้คะแนนดาวิดอาหมิงมวยไทยที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดพัฒนาแพ้น็อกยกสี่เฮาดงเกียรติบ้านหลาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ รูปเกมที่น่าจะเป็น แดงพลัมสอสมัยอายุสามสิบเอ็ดเป็นรุ่นพี่ถึงสิบปีครับได้สูงได้ลอยแต่ว่าเวทไปปล่อยน้อยกว่าสามโลครับ กระดูกดีกว่าครับเหลี่ยมเข่าเก๋าเกม ส่วนน้ำเงินฉัตรเพชรเกียรติธงยศรุ่นน้องกระดูกเป็นรองแต่ว่าสภาพร่างกายนี่ดูว่าจะดีกว่าหนุ่มแน่นกว่านั่นเองนะครับ ประเภทเตะหนักต่อยแรง มีลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนนะครับส่วนปลายๆผมมองว่าพลัมสอนสมัยครับจะอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมเข่าที่เก๋ากว่า ปั๊มรัดฟัดตีแซงเอาชนะฉัตรเพชรเกียรติธงยศได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงครับพลัมสอนสมหมายเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ มาถึงคู่เอกคู่ที่สี่ประจำวันนี้ครับแสงเทียนจิ๋วที่เด็ดเก้าเก้าเจอกับเพชรเมืองเดชจ่าติ๊กอุบลพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ครับ มาดูทางด้านมุมแดงครับแสงเทียนจิ๋วที่เด็ดเก้าเก้าอายุยี่สิบสามจากนครราชสีมา ก็ซ้อมที่ทีเด็ดเก้าเก้าครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามน้ำหนักปล่อยหกสิบสี่กิโลกรัมชกมาหกสิบกว่าครั้งนะครับประเภทเข่าได้ฝีมือได้อาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุยเก๋าเกม ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สามครับ สามข้างหลังมีชนะคะแนนบัวเขียวภูเก็ตไฟคลับที่ศึกเจ้ามวยไทย แพ้น็อกยกสองอภิวัตรสสมนึกที่ศึกจิตเมืองนนท์ ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนสามล้านลูกเจ้าพ่อพญาเสือที่รายการ แอล ดับเบิลยู เอส ลุมพินีครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรเมืองเดชจ่าติ๊กอุบลหรือว่าเพชรเมืองเดชปออัมพลนครอุบลอายุสิบเก้านะครับจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็ซ้อมที่จ่าติ๊กอุบลครับจังหวัดอุบลส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสี่ชกมาสามสิบกว่าไฟต์นะครับ ประเภทเข่ารูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีเชิงไม่สนชนลูกเดียว ปอดใหญ่ปลายแรงก้านแรกก้านลุย แต่ว่า ฟอร์มการชกยังอยู่ในช่วงขาลงครับ ห้าครั้งหลัง แพ้สี่เสมอหนึ่งครับ สามครั้งหลังมีแพ้คะแนน ลาฝันสจารุวรรณที่ศึกมวยไทยพลังใหม่แพ้คะแนนพรชัยน้อยที่เด็ดเก้าเก้าที่ศึกมวยไทยพันธมิตรล่าสุดก็แพ้คะแนนวันพเดช เอ็น เอฟ ลูกสวนที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ครับ แดงแสงเทียนจิ๋วที่เด็ดเก้าเก้าอายุยี่สิบสามเป็นรุ่นพี่สี่ปีกระดูกดีกว่าแต่ว่าเสียเปรียบส่วนสูง น้ำเงินเพชรเมืองเดชจากติ๊กอุบล รุ่นน้องได้สูงได้ลอยแต่ว่ากระดูกเป็นรองครับถ้าจะชนะนี่ต้องเปิดเกมแต่ต้นๆปั้มรัดฟัดตี ส่วนทะเลาะไปเรื่อยให้รุ่นพี่นี้แผ่วปลายให้ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าแสงเทียนจิ๋วที่เก้าเก้าครับจะใส่กระดูกมวยดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงชิงทำก่อนและป้องกันเข่าจะเบียดเอาชนะรุ่นน้องเพชรเมืองเดชจากติ๊กอุบลได้เท็ดท้ายครับ คู่นี้ผมให้แดงแสงเทียนจิ๋วที่เด็ดเก้าเก้าเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพันธมิตรทั้งสี่คู่นะครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ ขอโอกาสแนะนำสินค้าอุปกรณ์กีฬามวยไทยครบวงจรซึ่งทาง YouTube ร่วมมือกับแอป Shopee ให้บริการสินค้ามาตรฐานบริการดีราคาย่อมเยา นักมวยหัวหน้าค่ายทีมไหนสนใจก็ลองเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อได้ตามลิงก์ที่ปักไว้ข้างล่างนะครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์ที่แปดธันวาคมปีหกแปดนี้ครับ คู่ที่หนึ่งผมให้แดงแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว กระดูกมวยเก๋าเอาอยู่ครับ คู่ที่สองให้น้ำเงินยอดฟ้าศิษย์วัดสระแก้วเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว หนังเก่าใช้ใหม่ใส่สกอร์ สองศูนย์ ครับ คู่ที่สามให้แดงพันลำสสมหมายเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว กระดูกมวยเข่าแรงแซงปลายปลายครับ คู่ที่สี่ให้แดงแสงเทียนจิ๋วที่เด็ดเก้าเก้าเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว กระดูกมวยเก๋าเอาอยู่ครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ครับแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับ สวัสดีครับ